สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับในคลิปนี้ก็มาดูนะครับสูตรนะครับผมแนวทางเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนานะครับ เนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ หกแปด นะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ยังคงย้ำเตือนนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้ามีหลุด นะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับผมนะทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด นะครับผมให้ทุกคนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับ แนวทางที่ได้มาก็ได้มาจากสูตรการคำนวณจากสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ใครชอบค่อยตามนะครับผมไม่ชอบเลื่อนผ่านปล่อยผ่านได้นะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ดู นะครับ ขยายให้ วันพุธ ที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ดูเลยครับวันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตามนี้เลย ที่ ยี่สิบสอง นะครับได้เด่นหนึ่งกับห้านะครับผม ได้เด่นหนึ่งกับห้า กับเจาะนะครับชุดสองตัวมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับ ชุดสามตัวนะครับผม ห้าหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าสอง นะครับ อันนี้คือ ชุดกันนะครับชุดกันมี ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด นะครับอันนี้คือชุดเด่นนะครับ สองแถวนี้คือชุดเด่นนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับชุดเด่น ชุดเน้นก็มี ห้าหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าสอง นะครับก็เน้นไปที่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด กับ ห้าสอง นะครับ สำหรับแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ทักมาครับ ทักมาเลย นะครับ กลุ่มแนวทางฟรีนะครับผม ทักไลน์มา สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ใครชื่นชอบพิจารณานะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านได้ ครับขอให้มานะครับ งวดที่ผ่านมาวันจันทร์นะก็ เข้าในชุดกันนะครับผมเข้าในชุดกัน เจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสี่ ตรงๆนะครับใครที่ติดตามก็ น่าจะเห็นอยู่เนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับผมขออภัยนะครับ เดี๋ยวแจ้งข่าวแจ้งข่าวนะที่ผมได้พูดไปเมื่อวันไหนล่ะวันอาทิตย์หรือเปล่า นะครับ ว่า ผมจะลงให้นะครับ แนวทาง นะครับอยู่อีกช่องสำรองนะครับ เดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยวผมหาก่อน ครับต่อไปผมจะลงให้ในช่องนี้แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนเข้าไป ติดตามหน่อยเด้อนะครับ ทุกคนเข้าไปกดติดตามนะครับผม อ่ะช่องนี้นะครับ เข้าไปกดติดตามไว้นะครับผมนะ หมีเมืองสีสองนะครับผมนะ อ่า ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับแนวทางผมลงไปแล้วนะครับอ่ะ จะตามนี้เลยนะครับ อ่ะแนวทางก็ลงไปแล้วนะ นะครับ อ่ะ นี่เด้อช่องนี้นะครับผม ทุกคนเข้าไปกดติดตามนะครับต่อไปผมจะลงในช่องนี้นะนะครับ นี่เป็นช่องสำรองนะครับมีเมืองสีสองเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม พิมพ์เลยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามไว้นะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม เข้าไปกดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม ผมลงคลิปให้แล้วนะครับใน ช่องสำรองนี้นะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ แจ้งข่าวนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางก็ลงให้แล้ว นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามก็แล้วกันนะครับโชคดีกันทุกคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ